อ่ะมือกล้องมาดูเร็ว นี่ เคยเห็นไหมครับนี่เวฟ 110i ยุคแรกๆเลยนะครับเป็นระบบ ออโต้นะครับรุ่นนี้ทำมารุ่นเดียวแล้วก็ขายไม่ได้เลยใช่ไหมเขาเรียกว่าเวฟรุ่นไรฟิล์ม Wave AT นะครับหรือเวฟออโต้ มีโซ่นะครับนี่ มีโซ่ มีโซ่นะครับแต่มีโซ่นะครับแต่ขับเคลื่อนด้วยระบบ สายพานฝั่งนี้มือกล้องมาดูฝั่งนี้แล้วนี่ ทางนี้จะเป็นระบบสายพานนะครับ มีมูเล่หน้าหลังนะครับมีเหมือนรถสายพานเราทั่วไป เลยนะครับแล้วก็มีสายพานด้านในนะครับไม่มีขาสตาร์ทด้านนี้มีเฉพาะขาเบรกหลังนะครับพวกนี้ เบรกไม่ได้แล้วแล้วก็มือเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนเดิมทั่วไป ลักษณะก็จะเหมือน เวฟปี 2009 2010 เนาะช่างฟิล์มเนาะ ตัวนี้จะเหมือนที่เราเรียกกันว่ารุ่นสายฟ้านะครับ หลังจากที่ มันมาพร้อมกับ รุ่นสายฟ้านี่แหละเนาะจำไม่ได้ครับข้อมูลนานแล้วนะครับ นี่ Wave AT นะครับเป็นรุ่นเดียวทำมารุ่นเดียวขายรุ่นเดียวแล้วก็หายไปเลย สตาร์ทมือนะครับนี่ เรามาดูฝั่งนี้ ทรงจะเรียวๆสวยๆแปลกๆทันสมัยหน่อย Honda เขาจะชอบทำแบบลักษณะแบบทันสมัย ทันสมัยแล้วก็แบบ เกินยุคล้ำอนาคตนะครับนี่ แต่รุ่นนี้ไปเร็วมาเร็วนะครับเนื่องจากยอดจำหน่ายไม่ได้ มือกล้องมาดูฝั่งนี้นี่ ขาสตาร์ทจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ แล้วก็ไม่มีขาเกียร์นะครับเป็นออโต้แล้วก็ มี ที่ ใส่น้ำมันเครื่อง ช่างฟิล์มเอาแบตมาใส่ย่างเดี๋ยวให้ช่างฟิล์ม test ดู เอาช่างฟิล์ม test ดูสิ นี่ ครับ นี่เดี๋ยวให้ช่างฟิล์มลองดูช่างฟิล์มลองดูเลย ของเขาหรือของเรา ของอื่นเลย ช่างฟิล์มลองดูสิ บิดแล้วไปเลยใช่ไหมนี่ เอาขาตั้งขึ้นดีๆโอ้ไม่ได้ใส่ขาตั้งบิดแล้วไปเลยนะครับนี่รถออโต้เราทั่วไป ไม่ทราบว่าพี่น้องเคยเห็นหรือเปล่าพี่น้องๆเคยเห็นหรือเปล่านะครับ อืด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 นี่ไม่ต้องใส่เกียร์ เดี๋ยวคอยดูนะครับ แปลกๆเนาะไม่ค่อยได้เจอเนาะมือกล้องเนาะ รถแบบนี้ มาจากไหนครับ
ไปซื้อน้ำมันครับ
ซื้อน้ำมันครับโอ้มาซื้อไกลนะครับ มาแล้ว โอ้บิดแล้วปรืดบิดแล้วปรืดเลย Service น่าจะแพง เพราะว่ามันหลาย ๆ อย่างทั้งโซ่สเตอร์ ทั้งโซ่สเตอร์ ทั้งเปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนชาม เปลี่ยนคลัตช์ ในชามโอ้เยอะแยะ อันนี้ก็เรียกว่า 2 in 1 เนาะช่างฟิว ถ้าเกิดรถออโต้เราก็เปลี่ยนแต่ชุด สายพานใช่ไหม กับคลัตช์หลังแล้วก็ชามหน้าเนาะ อันนี้ต้องมาเปลี่ยนสเตอร์อีกขาตั้งลมดับใช่ไหม
ตั้งลงดับอีก
เอออ่ะไหนลองดูดิ เออไม่ติดโอ้มาตรฐานนะครับนี่ อันนี้ แทนที่จะเปลี่ยนรถสายพานก็จะเปลี่ยนแต่ชุดสายพาน เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนชามเปลี่ยนเม็ด โซ่สเตอร์ก็จะเปลี่ยนเตอร์หน้าโซ่เตอร์หลัง แต่ตัวนี้ถ้าเสียโอ้เจ็บ สเตอร์หน้า โซ่สเตอร์หลัง ชุดสายพานชาม คลัตช์เยอะแยะนะครับ นี่ครับ เคยไปอบรมนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับคันนี้อ่ะ ครับผม อ่ะ ไม่ต้องเอาไปส่งเดี๋ยวแกเมา